ก็ดูแลตัวเองดีๆ ตอนนี้แล้วก็จับมือฟันฝ่ากันไปในภาวะที่เราจะต้องเอิ่มผ่านไปให้ได้ในช่วง สอง ปีนี้จนถึงเมษา เจ็ดสิบ นั่นเองนะคะ
ปียี่สิบเอ็ดเมษายนหกเก้าอาจจะไม่แรงขนาดนี้
อืม
แต่แต่ปีนี้แรงจริงถ้าถามถ้าถามคำว่าแรงนะไม่พูดว่าดีหรือหรือร้ายนะ
อ่า แรง
มันแรงมากเลยอืม
ค่ะ
ผิดปกติมาก
ผิดปกติด้วย ผิดปกติในรอบกี่ปีคะพี่ฟอง
แปดสิบสี่ปี เรื่องเศรษฐกิจอะ
<gasps> อ่าโอ้โห โอ้โห
แปดสิบสี่ปี
จะมีวิธีการแนะนำไหมคะป้าฟองจะตีฝ่าไปยังไง เพราะว่าคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าอย่าว่าแต่เงินออมที่ต้องเก็บไว้เลย ทุกวันนี้เงินจะกินน่ะ มันยังแทบไม่มีแล้ว แล้วมันจะแย่ไปกว่านี้จะอยู่กันยังไงคะป้าฟอง
เราต้องเข้าใจว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่พูดไว้ตั้งแต่ต้นปีแม้กระทั่งคุณวีระธีรพัฒน์ก็พูดหนึ่งอย่ามีหนี้
ค่ะ
สอง อย่าตกงาน
อืม ค่ะ
แล้วก็ตีฝ่าไปเพราะว่ามันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ค่ะ
น้องเมย์ของก็แพงมากตอนนี้
ใช่
บ้านพี่ฟองก็ถือว่ากลางกลางระดับล่างนะ
ค่ะ
หายังไม่ค่อยพอกินเลยอ่ะ
ค่ะ
มีบำนาญกินนะ ก็ยังเป็นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการนะคะถ้าเราตีฝ่าช่วงนี้ได้สองปีน้องเมย์ ยี่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนหกเก้า ยี่สิบเอ็ดเมษายนหกเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนเจ็ดศูนย์
ค่ะ
สิบเอ่อ ประเทศเราจะหลุดจาก ประเทศกับดักรายได้ปานกลางไปสูงได้ภายในกรกฎาคมเจ็ดสอง
โอ้แสดงว่าหลังจากนี้คือดวงเราจะดีขึ้นหลัง เจ็ดสิบไป
ไม่พี่
เจ็ดสิบสอง
พี่ฟองไม่พูดคำว่าดีดีน้องเมย์กับดีพี่ฟองไม่เหมือนกันพี่ฟองแต่ว่าช่วงที่อันตรายที่สุดของการปฏิวัติเศรษฐกิจของเราต้องปฏิวัติเศรษฐกิจรอบนี้มันมาตั้งแต่กรกฎาคมหกห้า
ค่ะ ค่ะ
ถึงกรกฎาคมเจ็ดสองซึ่งกรกฎาคมเจ็ดสองเนี่ยเรายืนอยู่ข้างกำแพงพระนครเราจะถามตัวเองว่าเศรษฐกิจของเมืองมาถึงจุดนี้ได้ยังไง มันจะ
อืม
ถ้าจะเราจะอยากหลุดดักหลุดหลุดจากประเทศกับดักรายได้ปานกลางเราต้องคอยดูกรกฎาคมเจ็ดสองแล้วช่วงอันตรายที่สุดของการตีฝ่าเพื่อที่จะหลุดจากกับดักรายได้ปานกลางหรือไม่
ค่ะ
คือช่วงยี่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนหกเก้า
นี้แหละ ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเมษายนหกเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนเจ็ดศูนย์พิสูจน์ฝีมือพิสูจน์ดวงเมืองกันแล้ว
อืม ค่ะ
ว่าเราจะไปได้หรือไม่หรือว่า กรกฎาคมเจ็ดสองเราจะยังติดกับดักประเทศรายได้ปานกลางลงต่ำอีกเพราะจะเพราะฉะนั้นตอนนี้โดนมูด้งมูดี้ลดเกรดนี้เข้าใจแต่ว่า ขอทีมเศรษฐกิจซินเซียนหน่อย
ค่ะ ที่จะมาดู ที่จะมาดูแลประเทศ เอ่อ หลังจากนี้ทองหุ้นหรืออะไรในสองปีนี้จะเป็นยังไงบ้างคะพี่ฟอง
หุ้นก็หาทางเก็บ ของถูก
ค่ะ
ทอง พี่ฟองไม่รู้ขายไปหมดแล้ว
ค่ะ
มันมากเกินไปอะไรที่เกินไปพี่ฟองจะไม่ไปยุ่ง
ค่ะ
ออขอบอกอย่างนั้นนะคะแต่ว่าจับตาดูราคาทองหน่อยก็แล้วกันอาจจะ ว่าช่วงเนี้ย ช่วงสิบเก้าพฤษภาถึงยี่สิบสามสิงหาหกแปดเนี่ยถ้าเกิดมีลง ถ้าเกิดมีลง
ค่ะ
แบบผิดปกตินะคะสิบเก้าพฤษภาหกแปดถึงยี่สิบสามสิงหาหกแปดถ้าเกิดมีลงผิดปกติก็อาจจะหมายถึงว่า รอบสิบสี่กุมภาหกเก้าเป็นต้นไปหมดรอบใหญ่ละ
อ่าค่ะ
ก็ให้จับตาช่วงนี้แต่ว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องทองนะคะ
จับตาไว้เฉย อ่าอ่า ค่ะ
ขอสารภาพขายหมดแล้วไม่มีแล้ว
<laughs> ค่ะก็แค่จับตาแค่นั้นเอง
ตอนนี้เลจะมองหุ้นหุ้นชั้นเยี่ยม
เออ ค่ะ
หุ้น
ในราคาถูก
ผูกขาด
อ่า
ในขณะที่การดำเนินงานยังดีจ่ายปันผล
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจะซื้อหุ้นวอร์เรนบัฟเฟตบอกอย่างนี้รู้จักวอร์เรนบัฟเฟตใช่ไหมคะ
ค่ะ
วอร์เรนบัฟเฟตบอกว่าให้ซื้อหุ้นในขณะที่มีข่าวว่าจะเกิดสงครามนิวเคลียร์
ค่ะ
ตอนนี้เราก็คล้ายๆนิวเคลียร์ทางเศรษฐกิจแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินเพราะตายกันหมดทั้งโลก
ใกล้ๆแล้ว ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดไม่เกิดสงครามนิวเคลียร์เราจะได้กำไรส่วนต่างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตลาดหุ้นมันเป็น
ค่ะ
มันเราก็ทยอยเก็บสิใช่ไหมเลือกหุ้นผูกขาดเราไปดาวอังคารห้าปีกลับมาห้าปีหุ้นหุ้นเรายังอยู่จ่ายปันผลไม่มีวันเจ๊งเจ๊งยาก
ค่ะ อ่า
ใช้เงินเย็น
ค่ะ
อ่าพี่ฟองก็หวังว่าพี่ฟองอาจจะรวยตอนอายุเจ็ดสิบห้า
เออ <laughs> ก็ดูแลตัวเองดีๆตอนนี้แล้วก็จับมือฟันฝ่ากันไปในภาวะที่เราจะต้องเอิ่มผ่านไปให้ได้ในช่วงสองปีนี้จนถึงเมษาเจ็ดสิบนั่นเองนะคะ
<laughs> ปียี่สิบเอ็ดเมษายนหกเก้าอาจจะไม่แรงขนาดนี้
อืม
แต่แต่ปีนี้แรงจริงถ้าถามถ้าถามคำว่าแรงนะไม่พูดว่าดีหรือหรือร้ายนะ
อ่า แรง
มันแรงมากเลยอืม
ค่ะ
ผิดปกติมาก
ผิดปกติด้วยผิดปกติในรอบกี่ปีคะพี่ฟอง
แปดสิบสี่ปี เรื่องเศรษฐกิจอะ
<gasps> อ่าโอ้โหโอ้โห
แปดสิบสี่ปีเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เกิดสงครามเศรษฐกิจตอนสมัยรสี่จีนเสียเอ่อเกิดสงครามฝิ่นจีนเสียฮ่องกง
ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องวัดวากันแหละว่าจจีนกับสหรัฐใครจะอยู่ใครจะไป นี่สงครามเศรษฐกิจมันกลับมาอีกรอบหนึ่ง
โอ้โหถ้า
มีคนบอกว่ากรกฎาคมหกห้าถึงกรกฎาคมเจ็ดสองจะเกิดสงครามโลกน้องเมย์แต่พี่ฟองก็ยืนยันว่าสงครามเศรษฐกิจสงครามเศรษฐกิจสงครามเศรษฐกิจแต่ไม่มีคนฟังไงเพราะว่าไม่มีเครดิตพอที่ใครจะเชื่อถือพอวันที่สอง
อืม ค่ะ
เมษาใช่ไหม
ค่ะ
ทรัมป์
ทรัมป์
คุณทรัมป์ติดกดปุ่มสงครามเศรษฐกิจโลกเลยเสียดายตัวเองไม่ไม่โด่งดังพอที่ใครจะเชื่อ
ค่ะ แหมป้าฟองก็ถ่มตัวแฟนคลับ เอฟ ซี ป้าฟองเยอะนะเนี่ยเข้ามาดูตอนนี้นะคะ
น่ารักที่สุดเลย
ค่ะป้าฟองอุบัติภัย
<laughs> จุ๊บจุ๊บ
<laughs> อุบัติภัยบ้างอุบัติภัยบ้าง
อุบัติภัยไม่ดีเลยนะคะขอบอกพูดไว้ตั้งแต่ต้นปีอีกเหมือนกันถ้าเกิดไปตามรายทุกรายการหรืออ่านบทความป้าฟองที่ไทยโพสต์เราจะเจอหนักสี่รอบสำหรับปีนี้ อ่าเป็นเรื่องที่ตกตะลึงจังงังเลยรอบแรกคือยี่สิบห้า เอ่อขออภัยรอบแรกคือเอ่อ
ค่ะ
คือยี่สิบห้ามกราหกแปดถึงหนึ่งเมษาหกแปด น้องเมย์จำได้ใช่ไหมยังไม่ถึงหนึ่งเมษาหกแปดศึก
ยี่สิบแปดมีนา
ศึก ตึกสตงถล่มเลย
ค่ะ
พอยี่สิบแปดมีนาพี่ฟองโอ้พ้นแล้วพ้นแล้วเมืองฉัน
ค่ะ
เมืองฉันพ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว พอวันที่ ดีอยากให้พ้นไป
ค่ะ
ใครจะนึกว่าแผ่นดินไหวแล้วก็ทำนายไว้ว่าแผ่นดินไหวเนี่ยจะเราจะได้เห็นสักครั้งสองครั้งสำหรับปีนี้ให้ได้วิ่งกันป่าราบปรากฏว่าหนึ่งครั้งละที่เราวิ่งกัน
ยังเหลืออีกเหรอคะพี่ฟอง
ยังเหลืออีกยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบสำหรับปีนี้
ยังต้องวิ่ง ยังต้องวิ่ง
ยังวิ่งกันต่ออ่า
แบบแบบเดิมอีกเหรอคะ
เออรู้สึกว่าหลังวันที่แผ่นดินไหวใหญ่ไอ้พวกที่อยู่ตึกราชการก็วิ่งกันหลายรอบแล้วนะ
ศูนย์ราชการศูนย์ราชการตึกบี
ศูนย์ราชการก็วิ่งกันหลายรอบยังไม่จบนะคะแผ่นดินไหวยังมีอยู่แต่ว่า
ค่ะ
มันไม่พ้นหนึ่งเมษาหกแปดอะน้องเมย์ตายกันเป็นร้อยใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ที่แผ่นดินไหวตึกสตงถล่ม
ร้อยอันอันนั้นน่าจะเท่าที่รู้นะร้อยสิบสามอย่างเป็นทางการที่หายไปในตึกอะค่ะ
ยังไม่จบค่ะสำหรับปีนี้นะคะไม่พูดให้ตกใจนะคะเอ่อเพราะว่าบางคนก็ขายความตกใจของประชาชน
ค่ะ ค่ะ
แต่นี่ได้เตือนไว้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ปลายปีหกแปดขออภัยเพราะว่าไม่หากินกับความหวาดกลัวของประชาชนเพราะว่ามีหน้าที่บอก
ค่ะ
ที่เหลือมันก็อยู่ที่เราเองนะน้องเมย์บางทีพอเกิดสถานการณ์ขึ้นบางคนซ้ำสถานการณ์
ค่ะ
แต่พี่ฟองยืนยันว่าพี่ฟองพูดประเด็นนี้ว่าเราจะเกิด อุบัติเหตุครั้งใหญ่ระดับโลกเป็นข่าวระดับระดับ
ระดับโลก
โลกสี่รอบ ยี่สิบห้ามกราคมหกแปดถึงหนึ่งเมษายนหกแปด
ไปละยี่สิบแปดมีนาหนึ่งไปละค่ะ
รอบแรกไปแล้ว ขนาดสมเด็จพระราชาธิบดีหลายประเทศผู้นำหลายประเทศส่งพระราชสารส่งสารมาแสดงความเสียพระราชหฤทัยความเสียใจกันในหลวงของพวกเราอะ
ค่ะ
เห็นไหมขนาดนั้นอะเห็นไหมมันระดับโลกยังเหลืออีกสองรอบ คือ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมหกแปดถึงยี่สิบสามสิงหาหกแปดรอบนี้อาจจะสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินมากกว่าเดิม
มากกว่าเดิมหมายถึงมากกว่ารอบ
มากกว่ารอบแรก
รอบแรก
เศร้าโศกเสียใจเอาเป็นว่ามีเรื่องเศร้าโศกเสียใจน้ำตา
มาทั้งทางมาทางบกทางอากาศทาง
เป็นไปได้ทุกอย่าง ประเด็นที่เพิ่งเกิดนำไปคือเรื่องของเครื่องบินของตำรวจตกที่ประจวบเป็นแค่หนังตัวอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นระวังตัว
ยังไม่ใช่ของ
ยี่สิบเก้ากรกฎาคมหกแปด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมหกแปด ก่อนหน้าสักเจ็ดวันหลังเจ็ดวัน รอบที่สาม สิบสอง กันยาหกแปด ถึง หก ธันวาหกแปด นี่น่าจะไฟไหม้ควันไฟ หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นไฟร้อนๆน่ะแก๊ส เอ่อ ภูมิโมภูมิมะ ระวังฟืนไฟ
ภูมิโมภูมิ
ในเมือง
อ๋อค่ะ ในเมืองด้วย
ในเออประเทศเรา
ค่ะ
นี่คือดวงเมือง
ค่ะ
ภูมิโมภูมิมะทันกันนั้นจะเกิดการกะลีกะลำภัยอันตรายลาวีห่อนมีสุขใจเรือนโลงล้านไฟและไฟจะฟอนอาตมาระวังไฟสำหรับรอบนั้นระวังแก๊สระวังความร้อนระวังควันระวังระเบิด
ค่ะ
อ่ารอบที่สี่ สิบหกธันวาหกแปดถึงสิ้นปีเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่จบแต่ด้วยความเคารพ ตื่นตกใจไปกันหมด คำทำนายนี้ย้ำว่า พี่ฟองไม่หากินกับความกลัวของคน แล้วเชื่ออย่างมากแล้วก็ได้ทำนายไว้ตั้งแต่ปลายปีหกแปด
ค่ะ
แต่พอเกิดศึกตองศึก
ตึกสตง
ตึกสตงถล่มโอ้โหด้านร้ายออกมาหมดเลยไม่ต้องกลัวถ้าเราไม่มีกรรมมาก ฟังนะคะเราไม่มีกรรมมากเราไม่โดน
ค่ะ